แต่โอ้ได้อีกแล้วจ้าได้อีกแล้วจ้ามันมานจ้า
มากินหน่อยนี่
ค่อยๆเด้อจ้าค่อยๆเด้อจ้า อุ้ยได้อีกแล้วได้อีกแล้ว พี่น้องป้องไปได้อีกแล้วจ้า นี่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 สองตัวเลย สองตัวเลย อุ้ย ผีกองกอยน้อยบ่ กองกอยน้อยกระลองกองก้อยกลักกลัก เห็ดหยังน่ะเห็ดหยังน่ะ เห็ดหยังน่ะ <laughs> หวัดดีป้าลุงก่อนหวัดดีป้าลุง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า อุ้ยค่ำๆมืดๆพักกันลงมาให้นาเด้อพี่น้องป้องไปป้าลุง สวัสดีสบายดีจ้า อีหล่าลงมาอย่างให้นา
แม่ลงมา
ลงมาหาอย่าง
ลงมาหาแม่
ลงมาหาแม่เอาก็ <laughs> ลงมาหาปลาเด้อพี่น้องเอ๋ยลงมาเก็บปลาจ้าอันน้ำบกแล้วพอดีมาแต่บ้านเนาะมาแต่บ้านแล้วก็ขึ้นไปหนึ่งเข้า ลงมาพอดี เห็นน้ำบก เลยลงมาเก็บปลา ไปเบิ่งน้ำกันว่าสิได้บ่เมื่อกี้นี่เก็บได้สองสามตัวแล้วล่ะ ฮะ ก่อนเด้อพี่น้องเอ๋ยเบิ่งเด้อ เก็บให้งมปลาก่อน เหยียบต้นข้าวไปน้ำ หางมปลา อุ้ย ได้แล้วได้แล้วได้แล้วอุ้ยอุ้ยอุ้ย ไอ้อุ้ยปลาดุกปลาดุกออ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 ก เอาปลาดุกนี่มันอันนั่นเด้อปลาดุกนี่เด้อ นี่มันปักมือเด้อ นี่หมอกเด้อ อุ้ยปลาดุกหรือปลาคอ ปลาดุกปลาคอโอ้ โอ้ย อย่าหมอกอย่าหมอกตัวนี้เอาอย่าหมอก นี่ได้แล้วได้แล้วได้แล้วพี่น้องได้แล้ว
ได้กู
ปลาเข็งปลาเข็ง วุบวุบอันนี้ปลายังไง วุบ
อึ๊บ
อึบ
อึ๊บ
อึบ
อึ๊บ
ไปบ่เห็นยัง เออได้อีกแล้วได้อีกแล้ว ปลาเข็งปลาเข็งของแท้ โอ้คักคักอะไร
สวัสดีค่ะ
คักอะไร ของแท้ของแท้
ไอ้ยปลาปลาปลามันจะกบเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยเหยียบหัวปลาเข็งอันนี้ โอ้มินตาเหยียบหัวปลาเข็ง <laughs> คนเหยียบหัวปลาเข็ง อี <laughs> คากะลีอันนี้อ้าตัว มึงมึงมึง มึงเหยียบก็เข่ามูนมาเลยพุ่น มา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 เก่งมามามา โอ้โถ เข่ากับเพียงคอพุ่นนะ หรือว่าเตี้ยบ่เลยใด <laughs> หวัดดีป้าลุงนะลูก
แม่ สวัสดีจ้าป้าลุงแม่หันแหละพาลูกเปียก
<laughs> เข่างามเข่างามพี่น้องไอ้เพียงคอพุ่นนะเข่าก็ได้ ไปเอาน้องเกี้ยงเป็นมือกล้องให้ มาเมื่อกี้นี่เห็นปลาดุกพี่น้องเห็นปลาดุกเห็นปลาดุก อุ้ย สุดยอดสุดยอดเลยมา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 พี่ อย่ามาพี่อย่ามาพี่ เฮ้ย เฮ้ย ยังไงแล้วปลาดุกบ่เห็นท่ามันกิน โอ้ย บ่เห็นปลาดุก อ้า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 ได้อีกแล้วได้อีกแล้วได้อีกแล้ว โอ้ยตามตามโอ้ย อุ้ยปลาตัวน้อยตามนั่นก็ได้อึ๊บ โอ้ย เฮ้ยเห็นแล้วหัน ตามโมมินเนาะมินเนาะ ทีหลังก็บุคุบแล้วอึ๊บอึ๊บอึ๊บได้แล้ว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 
เสื้อ
นี่
เปื้อน
นี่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 มาได้เขาจังขึ้นอาบน้ำอ้าวบ่ได้อีกแล้ว โอ้ยปลาตัวนี้นะ มันคือดินใช่ปะ นี่ ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วจ้าได้แล้วจ้า มีนุ่นเหยียบหัวมันด้วยนะ นี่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 ตัวนี้กัน
แม่ ไม่อยากปลา
เอาเหยียบเอาแล้วแล้ว อ๋อ
แม่มาเอา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยมองไหน
นี่
เออได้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 แล้ว ปลาเค็งจ้าปลาเค็ง โอ้ค่ะค่ะค่ะ
แม่
เอาเหยียบมันเหยียบหัวปลาบ่เดี๋ยวนี้ ไป ไปลูก
แม่
อันนี้ มันโมเมนต์อ่ะ
ทำไมเหยียบปลานี่
เมื่อกี้นี่นะ
เนี่ยมันเห็น
ได้อีกแล้วจ้าได้อีกแล้วจ้า ได้อีกแล้วจ้าปลาเค็ง ปลาเค็งปลาเค็ง
แม่ต้องบ่ ต้องอยากกินได้ปลาเนี่ย
อ๋อปลาเค็งด้วยปลาเค็ง ปลาเค็งโอ้โหดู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  โอ้สุดยอดเลยจ้าสุดยอดเลยจ้า
เออ
สุดยอดเลยจ้า กดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อพี่น้องกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อจ้าเด้อเก็บป่ายามแมลงพี่น้องเอ้ยเก็บป่า
แม่
มวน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 
แม่แม่ ต้ม
มามามาดอนนี่บาดนี่ มาดอนนี่มาดอนนี่ นี่หมอมินเหยียบหัวปลานี่มินเหยียบหัวปลาเนี่ยเห็นบ่ ปลาคอน้อย ปลาคอน้อย
ถ้าจะกินนี่ขออีมินบ่นี่
เออมินตาโอ้ได้อีกแล้วจ้าได้อีกแล้วจ้ามันมานจ้า
ถ้ากินเนาะแม่
ค่อยๆเด้อจ้าค่อยๆเด้อจ้า ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว พี่น้องป้องไปได้อีกแล้วจ้า นี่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 สองตัวเลย สองตัวเลย สุดยอดเลยมวนมวน เอ้า เห็นแล้วปลาคอเห็นแล้วปลาคอปลาคอพี่น้องปีปลาคอ นี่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 ค่อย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  เบิ่งเบิ่งก่อนจะเอาถ้วยคุบเอานี่ยังออก ลองเด้ออุ๊บ นี่มันจะไปใส่ ได้แล้วจ้านี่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 ได้แล้วจ้า
จะตามเฮา
ฮะ
จะตามเฮา
แม่ไม่ได้ตามลูกแม่ไม่ได้ตาม
แม่เจ้าก็ตามเฮา
ไม่ได้ตาม มัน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 
อ่ะ
สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าป้าลุง มาดอนนี่ก่อนเด้อจ้ามาดอนนี่ก่อนเด้อ มีบอดอนนี่มีบอ ดอนนี่จะม้อยจ้าดอนนี่นะเงียบเงียบ เงียบเงียบดอน
แม่จะอยากยัง ไม่อยากยัง ไม่อยากยัง
อย่าเหยียบก็เข่าเด้อเด้อ อันนี้เป็นเข่าหน้าหยอดเด้อพี่น้อง เข่าหน้าหยอดหน้าวานใกล้สิได้พ่อเกี่ยวแล้วใกล้สิได้พ่อเกี่ยวแล้ว เป็นเข่าหน้าวานหน้าหยอด มาเอาดอนนี่คือเก่าลูก <laughs> ถุงน้ำข่อยแตก มันคายเข่าเนาะ ค่ะ
นั่น ถ้าก็เป็น
ปลาดุก ปลาคอ
ปลาคอ ได้ปูบ่ ไม่ได้ปูใส่หัวหินนะ
สุดยอดเลยค่ะ สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยสะน้อยสุดยอดสุดยอด <laughs> สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องป้าลุงเบิดสุขุสุขคน สวัสดีตอนยามมื้อแลงพี่น้องเอ้ยเก็บปลา มาเก็บปลา
เสียงมันเมา
อ้ายยะอุ้ยยะอุ้ยยะ
เอ้ยเอ้ย
ได้อีกแล้ว <laughs> ได้อีกแล้วได้อีกแล้วมันอีกแล้ว นี่
นี่แน่ ไปอยู่ด้านไหน ไป
มิน มิน เฮ้ เฮ้ ฮะ ปลาโคอะไร ลึดไปลึดมาอยู่ตรงไหนวะ เห็นบ่เห็นบ่มิน
เห็นอยู่ยังน้ำตีนเท่าน่ะ
ตีนเพิ่นบ่
นี่
เฮ้
อยู่ด้านไหนวะอยู่นี่
ค่อยพูดเลย เฮ้ย
เออ
ตื่นตื่น
เออเออนั่นแหละ
ตื่นปลา อ้าวว่าบดก็คือบ่บดเนาะ ได้ตลอด
เออตัวนั่นแหละ
สุดยอดเลยมันม่วนม่วนม่วน
ไม่อยากมี
อุ้ย แข่งคนว่าสาคิดว่าหัวปลาคอใช่ไหม คิดว่าหัวปลาคอใหญ่ใช่ไหม
เออจะ ตีนคน
ตีนคนสนะ
เออ
คิดว่าหัวปลาคอเห็นเลยปลาคอตัวนั้นน่ะ ไปทางไหนวะ
ปากขึ้นลายเนี่ย ตัวให้หน้าอันนี้นะ
บ่เห็นเด้อ โอ้ สุดยอดเลยจ้ะ ว้าคัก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 นี่ให้ป้าลุงมึงลูก เก็บเมื่อกี้นี่ได้นี่ มีแต่ปลาเค็งกับปลาข้อพี่น้อง ปลาเค็งปลาข้อแล้วก็ได้ปลาดุกตัวนึง
ปลาอี
ฮะแม่นว่ะ ไหนมา
ปลาอี
เอ้ยยะแม่นอะลี <laughs> มินตาเหยียบปลาเค็งนี่ดิ
จะว่าจริงขึ้น
คิดว่าตีนคนสิดอกที่แท้เป็นหัวปลาเค็งนะ เอ้ยยะ คันบ่เอานี่ก็โอ้ยเซ็ตเด้นี่ มาลงมาแมลงนี่เซ็ตองค์ดองแล้วเด้นี่
ทำกันไรล่ะไรล่ะ
คากะลีน สุดยอดเลยจ้า สุดยอดเลยจ้า
มินตา มินตา มิน มิน
ฮะ ไป โอเค ได้บาดนี้นะ จังใดก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพี่น้องเอ้ย ขอขอบคุณขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชม ไว้พบกันในคลิปต่อไปเด้อ คลิปนี้ไปก่อน บ๊ายบาย สบายดี
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า